สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีทัศน์ชุด เส้นทางสู่อาชีพ เพื่อแนะนำอาชีพต่างๆ ให้กับผู้ที่สนใจนะคะสำหรับในชุดนี้ก็จะเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเกษตรแปรรูป ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยคำแนะนำการรีดนมวัว การทำไส้อั่วปลา การทำปลาส้มชิ้น และการทำปั้นขลิบไส้ปลา ซึ่งในแต่ละอาชีพก็จะมีคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการทำการดูแลช่องทางการจำหน่าย และเคล็ดลับสู่ความสำเร็จ ติดตามชมกันได้เลยค่ะ
การทำไส้อั่วปลา ไส้อั่ว อาหารทางภาคเหนือที่กำลังได้รับความนิยมจากผู้บริโภค มีรสชาติอร่อย ราคาก็ไม่แพง ขายได้ง่ายในท้องตลาด แต่ในปัจจุบันนี้ได้มีการเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการทั้งโปรตีน แคลเซียม ฟอสฟอรัส และไอโอดีนให้กับไส้อั่วมากขึ้น ด้วยการนำเนื้อปลามาแปรรูปมาทำเป็นไส้อั่วปลา แต่ยังคงคุณค่าทางโภชนาการของเนื้อปลา อีกทั้งยังเป็นการช่วยถนอมอาหารจากปลาได้ด้วย เพราะสามารถเก็บรับประทานได้นาน ส่งไปจำหน่ายยังพื้นที่ไกลๆได้ วิธีการทำไส้อั่วที่ทำจากเนื้อปลาจะให้รสชาติที่อร่อย มีความหวานที่ได้จากเนื้อปลา การทำไส้อั่วสามารถทำได้ง่ายและขายได้คล่อง การทำไส้อั่วจะมีส่วนผสมที่ใช้ในการทำคือ ส่วนผสมไส้เนื้อปลาบด 1 กิโลกรัม มันหมู 500 กรัม ไส้หมูไส้เล็ก 500 กรัม ใบมะกรูดหั่นฝอย 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำเศษ1/2 ช้อนโต๊ะ ส่วนผสมเครื่องแกง พริกแห้งแช่น้ำ 10 เม็ด กระเทียม 7 หัว หอมแดงหั่นหยาบ 10 หัว ตะไคร้หั่นฝอย 6 ต้น ผิวมะกรูดหั่น 1 ช้อนโต๊ะ ข่าสับละเอียด 1 ช้อนโต๊ะ เกลือป่น 1 ช้อนโต๊ะ กะปิ 1 ช้อนโต๊ะ โขลกเครื่องแกงทั้งหมดให้เข้ากันจนละเอียด ขั้นตอนในการทำไส้อั่วปลามีดังนี้ นำพริกแห้ง หอมแดง ตะไคร้ ผิวมะกรูด ข่าคั่ว โขลกให้เข้ากัน จากนั้นใส่กะปิ เกลือ โขลกให้เข้ากันจนละเอียด นำเนื้อปลาบดมานวด อย่าให้เหนียวมาก เติมเกลือลงไปเล็กน้อย นวดพอเข้ากัน จากนั้นใส่เครื่องแกงที่โขลกไว้ ผสมให้เข้ากัน แล้วปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ใส่ใบมะกรูดหั่นฝอย มันหมู คลุกให้เข้ากัน อย่านวดเพื่อไม่ให้มันหมูแตก และใส่ซีอิ๊วดำ เพื่อเพิ่มสี
ไส้สดนะคะเราจะต้องเช็คนะคะ อย่างไส้ที่เรามาขูดขูดเนี่ย ก็ลองนึกดูว่าเวลาเราขูดเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าตรงช่วงไหนขาดอย่างเส้นไส้หมูอ่อนเนี่ยเรามาขูดขูดเนี่ยเราก็ใช้ ปลายไส้นะคะที่เราขูดเสร็จแล้วก็ สวมไปกับ ก๊อกนะคะ แล้วก็เปิดน้ำใส่นะคะเช็คดูนะคะเปิดน้ำไปถ้าน้ำรั่วตรงไหนเหมือนสายยางอะค่ะเวลาเราเสียบใส่ก๊อกเนี่ยเราเปิดไปตรงไหนถ้าน้ำพุ่งออกตรงนั้นก็แสดงว่าตรงนั้น มีการรั่วนะคะก็ให้ใช้เชือกมัดแล้วก็ตัดไอ้ส่วนที่รั่วตัดทิ้งไปนะคะ
นำไส้หมูมาล้างให้สะอาด ใช้เชือกหรือด้ายผูกปลายไส้หมูด้านหนึ่ง ใช้ด้ามช้อนใส่ลงปากไส้ ที่ปลายอีกด้านหนึ่งใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางง้างไส้ ตักปลาที่ผสมไว้กรอกลงในไส้ ใช้นิ้วโป้ง กดไล่เนื้อปลาเข้ามาตรงส่วนปลายไส้ที่ผูกไว้อย่าให้แน่นมาก เมื่อกรอกเต็มแล้วผูกให้แน่น ใช้ไม้แหลมหรือเข็มจิ้มเพื่อไล่อากาศ เวลาจิ้มควรรีดไส้ไปด้วย หลังจากนั้นนำไส้อั่วมาทอด พอน้ำมันเริ่มร้อน ใส่ไส้อั่วลงทอด ใช้ไฟปานกลาง ขณะที่ทอดใช้ไม้จิ้มไล่อากาศเมื่อไส้ตึงตัว เพื่อไม่ให้ไส้แตก ทอดให้สุกเหลือง การจำหน่าย ไส้อั่วที่ทำจากเนื้อปลา เมื่อทำสำเร็จก็สามารถนำไปจำหน่ายขายในตลาดได้ อีกทั้งไส้อั่วกำลังเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมจากผู้บริโภค และการดัดแปลงนำเนื้อปลามาทำเป็นไส้อั่วนั้น จะให้คุณค่าทางโปรตีน เช่นเดียวกับการบริโภคเนื้อปลา ราคาก็ไม่แพง เก็บไว้รับประทานได้นาน การทำไส้อั่วปลาขายจึงเป็นทางเลือกหนึ่งที่จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัว การลงทุนก็ไม่สูง
แล้วก็ในกรณีที่ว่าเราจะไปจำหน่ายนะคะเราก็จะเอาไอ้เนี่ยไส้อั่วที่เรานึ่งแล้วเนี่ยค่ะนึ่งประมาณ15 นาทีนะคะออกมาเสร็จแล้วเราก็จะไปลมควันนะคะลมควันหรืออบนะคะ ลมควันหรือย่างอบนะคะได้3อย่างนะคะลมควันย่างอบ คือ3อย่างนี้สามารถรับประทานได้เลยหรือก็ถ้าไม่รับประทานก็เก็บใส่ตู้เย็นนะคะ ถ้าจะทานก็เอาออกมาอุ่นใหม่ได้ จะเก็บได้ประมาณ เป็นอาทิตย์นะคะถ้าอยู่ในตู้เย็นนะคะ
เคล็ดลับ การทำไส้อั่วปลานั้นมันหมูที่ใส่ลงไปนั้นอย่านวด ให้คลุกผสมธรรมดา มันหมูจะได้ไม่แตก และได้รสชาติดี อีกทั้งอย่ากรอกไส้ลงไปในไส้หมูให้มากจนเกินไป และควรใช้ไม้จิ้มไส้เมื่อไส้ตึงตัว เพื่อช่วยไล่อากาศเพื่อป้องกันไม่ให้ไส้แตกเวลาทอด การทำปลาส้มชิ้น ปัจจุบันนี้เกษตรกรหลายคนได้หันมายึดอาชีพการเลี้ยงปลากันมากขึ้น ทำให้ในท้องตลาดมีปลามากมายหลายชนิด ให้ผู้บริโภคได้เลือกได้นำไปประกอบอาหาร แต่บางครั้ง ผู้เลี้ยงต้องพบกับปัญหาราคาปลาตกต่ำ ปลาเน่าเสีย หรือขายแล้วขาดทุน เพราะมีปลาสดในท้องตลาดมากเกินไป หนทางหนึ่งที่น่าจะช่วยลดปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้เลี้ยง นอกจากการขายปลาสดแล้ว สามารถนำปลาที่เลี้ยงมาทำการแปรรูปเป็นอาหารที่ทำจากเนื้อปลา เพื่อช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับเนื้อปลาได้ การทำปลาส้มชิ้นเป็นทางหนึ่งที่ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับปลา อีกทั้งยังสามารถทำรายได้หลักและรายได้เสริมก็ได้ วิธีการทำ ปลาส้มชิ้นเป็นอาหารที่ได้จากการนำปลาน้ำจืดแทบทุกชนิด เช่น ปลาตะเพียน ปลายี่สก ปลานิล มาแปรรูปเก็บรับประทานได้หลายวัน ให้รสชาติอร่อย และจะได้คุณค่าทางโภชนาการสูง ไม่แพ้การบริโภคเนื้อปลาสดๆเลยทีเดียว ส่วนผสมในการทำปลาส้มชิ้น สามารถทำได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก มีส่วนผสมที่ใช้ในการทำดังนี้ ปลานิล 1 กิโลกรัม เกลือ 30 กรัม กระเทียม 1 ถ้วย ข้าวสวย 1 ถ้วย ขั้นตอนในการทำปลาส้มชิ้นมีดังนี้ นำปลานิลมาแล่เป็นชิ้น และหั่นให้มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยม จากนั้นนำมานวดเคล้ากับเกลือป่น ประมาณ 5-10 นาที เพื่อทำให้เนื้อปลามีความนุ่ม แข็ง และช่วยดับกลิ่นคาว เมื่อนวดจนเข้ากันดีแล้ว ใส่ข้าวสวยเพื่อช่วยให้เนื้อปลาเกิดความเปรี้ยว หลังจากนั้นใส่กระเทียมเพื่อช่วยทำให้เนื้อปลาเกิดความหอม แล้วคลุกเคล้า พอเข้ากันแล้วนำมาห่อบรรจุ การห่อจำหน่ายนั้นสามารถทำได้2วิธี คือ การห่อด้วยถุงพลาสติก ตักปลาส้มชิ้นใส่ลงในถุงพลาสติก จัดเรียงรูปแบบให้มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มัดยางให้เป็นท่อนๆ การห่อด้วยใบตอง เป็นการนำปลาที่ห่อด้วยถุงพลาสติก มาห่อทับด้วยใบตองอีกชั้นหนึ่ง การห่อด้วยใบตองจะวางเรียงสลับด้านอ่อนกับด้านแข็งสลับหัวท้าย วางแนวเฉียงแล้วห่อทับ จากนั้นก็มัดยางให้มีลักษณะเป็นท่อน หลังจากนั้นเก็บไว้ประมาณ 3-4 วัน เพื่อให้ออกรสเปรี้ยว ก็สามารถทอดหรือย่างนำไปประกอบอาหารได้
ปลาใช่ไหมคะ อันดับแรกเลยคือการเลือกซื้อปลาจากท้องตลาดนะคะ เราไม่สามารถเลือกได้ว่าปลามันจะสดหรือว่าไม่สด เทคนิคก็คือดูที่ตรงเหงือกปลานะคะ ปัจจุบันนี้แม่ค้าเขาจะเปิดเหงือกไว้ให้ดูนะคะ เหงือกมันจะเป็นสีแดงนะคะ แล้วเวลาเอามือจับตรงผิวปลานะคะ เกล็ดยังจะมีความลื่นนะคะ ความลื่นแล้วมีเมือกอยู่นะคะ แล้วส่วนที่เป็นพุงปลานะคะ ถ้าเราเอามือจับหรือว่าเอามือกดดูนะคะพุงปลาเมื่อกดลงไปแล้วยุบตัว ถ้าเกิดปลาสดปลาพุงปลาจะเด้งขึ้นมาหรือว่า ป่องขึ้นมาตามแรงที่เรากดลงไปนะคะแต่ถ้าสมมติปลาไม่สดพุงปลาจะยุบลงไปนะคะส่วนการเลือกซื้อปลาที่ดีก็คือดูตาม ขนาดแล้วก็ลำตัวของตัวปลานะคะอย่างเราจะทำปลาส้มชิ้นใช่ไหมคะแนะนำให้ใช้ปลาตัวโตๆนะคะอย่างเช่นปลานิล นะคะจะเหมาะสมกว่าแต่ถ้าเป็นปลาดุกหรือว่าปลาไม่มีเกล็ดนะคะใช้ได้ทั้งตัวเลยค่ะ
การจัดจำหน่าย ปลาส้มชิ้นสามารถนำไปจำหน่ายได้ทั้งแบบดิบ หรือทำให้สุกแล้วก็ได้ สามารถขายได้ง่ายและมีราคาไม่แพง ส่งไปจำหน่ายยังพื้นที่ไกลๆได้ โดยเฉพาะการห่อด้วยใบตองนั้น จะเป็นการช่วยเพิ่มรูปลักษณ์ปลาส้มชิ้นให้ดูน่ารับประทาน และช่วยเพิ่มมูลค่าให้มีราคาเพิ่มขึ้น การทำปลาส้มชิ้นเป็นการสร้างรายได้ให้ผู้ผลิตได้เป็นอย่างดี เคล็ดลับ สิ่งสำคัญในการทำปลาส้มชิ้นคือ การแล่เนื้อปลาให้ได้ปริมาณมาก หลังจากที่ขอดเกล็ด ควักไส้ปลาแล้ว ก็นำปลามาวางบนเขียง จับปลาไว้มือหนึ่งแล้วใช้มีดที่มีความคมปลายแหลม ค่อยๆกรีดตรงส่วนหลัง จากหัวมาหาง แล่ให้ติดก้าง จะทำให้ได้เนื้อมาก การทำปั้นขลิบไส้ปลา อาหารที่ทำจากเนื้อปลาที่ขายกันอยู่ในท้องตลาดทุกวันนี้มีให้เลือกบริโภคมากมายหลายชนิด แต่บางครั้งอาหารเหล่านั้นก็ย่อมสร้างความจำเจให้กับผู้บริโภค ถึงแม้ว่าจะให้คุณค่าทางโปรตีน เพื่อนำไปพัฒนาส่วนต่างๆของร่างกายก็ตาม แนวทางหนึ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น และผู้บริโภคยังคงได้รับสารอาหารจากเนื้อปลาก็คือ การนำเนื้อปลามาแปรรูปเป็นอาหารว่าง ปั้นขลิบไส้ปลาเป็นอาหารว่างที่ให้โปรตีน มีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายอย่างครบถ้วน และสามารถย่อยไปใช้งานได้ง่าย อาหารว่างที่เกิดจากการพลิกแพลงเพียงเล็กน้อย ก็สามารถนำไปขายสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ วิธีการทำปั้นขลิบไส้ปลา การนำเนื้อปลามาทำเป็นขนมในอีกหนึ่งรูปแบบ การลงทุนไม่มากทำได้ง่ายๆไม่ยุ่งยากแต่ขายได้ราคา การทำปั้นขลิบไส้ปลามีส่วนผสมที่ใช้ในการทำดังนี้ ส่วนผสมแป้ง แป้งสาลีสำเร็จรูป2ถ้วย แป้งข้าวเจ้า1ถ้วย น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ น้ำมัน6ช้อนโต๊ะ เกลือเศษ1/3ช้อนโต๊ะ น้ำปูนใส2เศษ1/2ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่เลือกเฉพาะไข่แดง2ฟอง เครื่องปรุงไส้ปั้นขลิบไส้ปลาถั่วลิสง1ถ้วย หอมใหญ่5หัว ปลาบด1ถ้วย เกลือเศษ1/2ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ5ช้อนโต๊ะ หัวผักกาดหวานสับ1ช้อนโต๊ะ รากผักชี กระเทียม พริกไทย อย่างละ1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ1ช้อนชา การทำปั้นขลิบไส้ปลามีขั้นตอนในการทำดังนี้ การผัดไส้ปั้นขลิบ พอน้ำมันเริ่มร้อน ใส่รากผักชีที่โขลกละเอียด ตามด้วยเนื้อปลาบด ผัดให้ปลาสุกอย่าให้เนื้อปลาติดกันเป็นก้อน ใส่หัวผักกาดหวานสับ น้ำตาลปี๊บ ผัดจนน้ำตาลละลายเข้ากัน เติมซีอิ๊วขาว ผัดพอแห้งแล้วใส่ซีอิ๊วดำเพื่อแต่งสี ใส่ถั่วลิสงผัด ให้เข้ากันจนแห้ง ตักขึ้นใส่ถ้วยพักไว้ หลังจากนั้นผสมแป้งสาลีกับแป้งข้าวเจ้า นวดให้เข้ากัน แล้วเติมน้ำปูนใส สลับกับน้ำมันพืช ใส่ไข่ไก่เลือกเฉพาะไข่แดง นวดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนแป้งไม่ติดมือ โรยแป้งสาลีลงบนที่รีดแป้งเล็กน้อยเพื่อเวลารีดแป้ง จะได้ไม่ติด จากนั้นนำแป้งไปวางบนที่รีด แล้วรีดแป้งให้เป็นแผ่นบางๆ แล้วกดแป้งให้เป็นแผ่นกลมเล็กๆ ปั้นไส้ที่ผัดไว้ให้เป็นก้อนกลมเล็กๆ ใส่ลงในที่แป้ง พับครึ่ง อย่าให้ไส้ล้นออกจากตัวแป้ง กดริมให้ติดกัน จับริมให้สวยงาม นำไปทอดให้เหลืองกรอบ
ทำกะหรี่ปั๊บกับการทำปั้นขิบแตกต่างกันคือการทำปั้นขิบเนี่ยจะทำแป้งอยู่ชั้นเดียวหรือว่าอันเดียวส่วนแป้งทำกะหรี่ปั๊บเนี่ยจะทำสองชั้นจะมีแป้งชั้นนอกกับแป้งชั้นในนะคะแล้วก็การทำปั้นขิบเนี่ยต้องใส่ไข่ ที่แตกต่างไปคือ เพื่อว่าเวลาทำแล้ว ตัวเนี่ยมันจะเกิดความมันแทนกะทินะคะเพราะว่าการที่เราใช้กะทิ บางสูตรเนี่ยเขาจะใช้กะทินะคะกะทิเนี่ยจะทำให้แป้งเนี่ยเสียไว
การจำหน่าย ขนมปั้นขลิบไส้ปลา สามารถขายได้ง่ายในตลาด เพราะ เป็นขนมที่ได้นำเนื้อปลามาแปรรูป ย่อมได้รับความสนใจจากผู้บริโภค อีกทั้งราคาที่ขายก็ไม่แพง และเก็บรับประทานไว้ได้นาน การทำขนมปั้นขลิบไส้ปลา น่าจะเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจ เคล็ดลับ ในการทำขนมปั้นขลิบไส้ปลาให้อร่อยและชวนรับประทาน นอกจากการทอดให้เหลืองสวย ปรุงรสให้ชวนรับประทานแล้ว ตัวแป้งขนมปั้นขลิบควรใส่น้ำมันพืช เพื่อช่วยให้แป้งนิ่ม และใส่น้ำปูนใสเพื่อเพิ่มความกรอบและเก็บรักษาขนมปั้นขลิบไว้ได้นาน การรีดนมวัว นม เป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง จุลินทรีย์จะเจริญเติบโตได้ดี เป็นแหล่งอาหารโปรตีนและแคลเซียม เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ช่วยเสริมสร้างสุขภาพพลานามัย เพราะมีสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย นมที่วางจำหน่ายในท้องตลาดมีหลากหลาย แต่ละชนิดผลิตออกมาเพื่อจุดประสงค์ต่างๆกัน การเลือกซื้อของผู้บริโภคจึงมากขึ้น ดังนั้น นมที่เราพบเห็นกันที่ท้องตลาด หรือที่ทานกันอยู่ทุกวันนี้ ส่วนมากจึงได้จากนมโค ที่ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อที่ดีโดยการทำพาสเจอไรส์และ UHT ซึ่งแต่ละวิธีจะมีอายุการเก็บรักษาไม่เท่ากัน ในปัจจุบันมีการเลี้ยงโคนมในเมืองไทยกันมาก และให้ผลผลิตน้ำนมได้ประมาณวันละ 600 ตัน รัฐบาลจึงปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตโดยพัฒนาจากพันธุ์โคให้มีสายพันธุ์ที่ดี ปรับปรุงเรื่องอาหาร การถ่ายเทของอากาศที่ดี ไม่ร้อนจัด จะทำให้โคนมให้น้ำนมเฉลี่ยต่อวันสูง จึงเป็นอีกอาชีพที่น่าสนใจ เพราะสามารถทำรายได้ให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดี วิธีทำการรีดนมวัวนั้น จะรีดได้หลังจากที่แม่โคคลอดลูกแล้ว โดยมีระยะเวลาที่รีดนมได้ประมาณ 10 เดือน ส่วนใหญ่จะนิยมรีดน้ำนมวันละ 2 เวลา คือเช้าตรู่และตอนเย็น จะมีระยะห่างในการรีดประมาณ 10-12 ชั่วโมง แม่โคทุกตัวก่อนที่จะถูกนำมารีดนมนั้นจะต้องมีสุขภาพที่ดี ปลอดจากโรคต่างๆ เครื่องรีดนมวัวนั้นจะมีส่วนประกอบ 4 อย่างด้วยกันคือ เครื่องปั๊มลม ท่อสูญญากาศ เครื่องดูดน้ำนม และถังรับนม ควรทำการต้อนแม่โคออกจากคอก เพื่อนำไปเข้าในโรงรีดนม ลักษณะของโรงรีดนั้น จะกั้นทำเป็นช่องๆ เพื่อให้แม่โคเดินเข้าไปในช่องของตน ให้อาหารเสริมใส่รางแก่แม่โค เพื่อให้แม่โคกินในขณะที่รีดนมอยู่ จากนั้นเมื่อแม่โคเดินเข้าตามช่องก็ให้ดึงที่ล็อกคอยึดตัวแม่โคเอาไว้ เพื่อกันแม่โคเดินไปมาในขณะที่กำลังรีดนม ก่อนที่จะรีดนมแม่โคทุกครั้ง จะต้องทำความสะอาด โดยใช้ผ้าชุบคลอรีนเช็ดเต้านมของแม่โค แล้วใช้มือรีดน้ำนมออกมาตรวจสอบด้วยน้ำคลอรีน เพื่อเป็นการตรวจสอบคุณภาพของน้ำนม จากนั้นนำเครื่องดูดน้ำนมสวมเข้าไปกับเต้านมวัว เครื่องจะทำงานทันทีโดยอัตโนมัติ การรีดควรจะรีดให้เสร็จภายในเวลา 5-7 นาที เมื่อน้ำนมหยุดไหลให้รีบเอาเครื่องออกจากเต้าทันที แล้วทำการเช็ดทำความสะอาดฆ่าเชื้อเต้านมอีกครั้ง หลังจากที่รีดนมเสร็จเรียบร้อยแล้ว แม่โคทุกตัวจะถูกต้อนให้เข้าคอกที่พัก แล้วให้หญ้ากินอีกครั้ง นำน้ำนมดิบที่ได้ไปชั่งกิโลดูว่าแม่โคแต่ละตัวจะให้ปริมาณน้ำนมมากหรือน้อย จดบันทึกประจำวัน แล้วนำน้ำนมที่ชั่งได้เทใส่ถังบรรจุนม ที่ถังจะต้องมีหม้อกรอง ผ้าขาวบางสำหรับกรองน้ำนม แล้วทำการปิดฝาถังนมให้สนิท นำอุปกรณ์การรีดทุกชิ้น หลังจากที่รีดเสร็จแล้วจะต้องล้างทำความสะอาดตากแดดให้แห้งเพื่อฆ่าเชื้อโรคทุกๆครั้ง การจำหน่าย นำน้ำนมที่ได้นำส่งสหกรณ์ หรือแหล่งมารับซื้อต่างๆเพื่อนำน้ำนมไปฆ่าเชื้อ ผู้รับซื้อนมหรือสหกรณ์ที่เป็นแหล่งรวบรวมน้ำนมนั้น จะต้องทำการตรวจสอบคุณภาพน้ำนมก่อนว่าสะอาดและมีสิ่งเจือปนเปื้อนมากน้อยแค่ไหน แล้วทำการบรรจุลงภาชนะเพื่อการจำหน่ายต่อไป
ที่ศูนย์นี่คือเราเป็นกลุ่มนะเป็นกลุ่มนี่เราหมายถึงว่าเราบริหารกันเอง นะแล้วก็น้ำนมนี่ตอนนี้ที่กลุ่มจะซื้อเรา11 บาท 30 สตางค์ นะรายได้ต่อวันก็1,000 กว่าบาท ที่บ้านไม่เคยต่ำ15,000เลย ไม่เคยต่ำนะแต่สูงสุดก็30,000 กว่า15 วัน เขาก็บริษัทเขาโอนเข้าธกส.ให้เลยไง ตอนนี้รีด7 ตัวนะนมเช้าเย็นรวมได้90 กว่าโล ก็เกือบ100 โลได้ เราก็รีดเสร็จเช้าเย็นเราก็ไปส่ง ที่ตลาดรับน้ำนมดิบ ของอำเภอบางปะมานะ แรกๆก็กู้ธกส.นะกู้ธกส.ร้อยละ 9ทำไว้15 ปีแต่ใช้หนี้หมดไปแล้ว3 ปี ตอนนี้ไม่เป็นหนี้ <laughs> ค่ะอยู่ได้ยิ่งถ้านม100 กว่าโลขึ้นไปก็อยู่ได้เลย ปกติแล้วจะยึดหัวนมอย่างเดียว เพราะว่าค่อนข้างแน่นอนนะ15 วันเงินก็ออกละ เพราะว่ามันยังไงรัฐบาลเขาประกันนะ กันให้ด้วย แล้วเราก็ทำสัญญากับบริษัทเขาไว้ด้วย
เคล็ดลับ การรีดนมให้ได้น้ำนมคุณภาพดีนั้น ควรจะต้องดูแลเรื่องการถ่ายเทของอากาศ จะต้องไม่ร้อนจัด หรือทำสเปรย์พ่นน้ำให้แม่โค เพราะจะทำให้แม่โคไม่เครียด และให้กินหญ้าหลังจากที่รีดทุกครั้ง มันให้อาหารเสริมจำพวกแร่ธาตุต่างๆให้เพียงพอ จะทำให้ได้น้ำนมตามปริมาณที่ต้องการ